ถ้าเราพูดถึงสาเหตุของการเกิดฝ้าสาเหตุหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้เกิดฝ้าเรื้อรังก็คือแสงแดดครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าแสงแดดนะครับมีรังสี UVA UVB ซึ่งพอเวลาที่เรานะครับโดนแดดแรงๆโดนแดดนานๆจะส่งผลกระทบโดยตรงนะครับทำให้เม็ดสีเมลานินที่เป็นผิวปกติแบบนี้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดการเพิ่มจำนวนของเม็ดสีที่คล้ำนะครับเพิ่มมากขึ้นซึ่งตรงนี้แหละนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าเกิดขึ้นหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื้อรังมักเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ดูแลตั้งแต่ต้นเหตุก็คือไม่สามารถปกป้องผิวจากแสงแดดได้ไปใช้ครีมกันแดดที่ไม่เหมาะสมหรือว่าไปใช้ครีมกันแดดที่ไม่สามารถปกป้องผิวของเราเนี่ยได้ดีพอก็จะส่งผลทำให้นะครับฝ้าเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีฝ้าหนาเป็นกระจุดด่างดำนะครับผิวหน้าของเราเนี่ยไม่กระจ่างใสนุชานะครับก็ได้ไปเห็นครีมกันแดดตัวหนึ่งของ NIVEA ซึ่งเป็นตัวครีมกันแดดที่จะสามารถปกป้องผิวจากแสงแดดซึ่งเป็นต้นเหตุที่จะทำให้ผิวของเรานะครับเกิดฝ้าแล้วก็ยังมีสารสกัดนะครับที่จะสามารถช่วยทำให้ผิวของเรานะครับลดการเกิดฝ้าเนี่ยลดลงทำให้ผิวของเราใสขึ้นนะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวกระจุดด่างดำต่างๆนะครับสามารถจางลงไปได้ด้วยนะครับนั่นก็คือครีมกันแดดตัวนี้นะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับก็คือ NIVEA Luminous 630 Spot Clear Sun Protect ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่นุชานะครับซื้อมาจากวัตสันราคา 699 บาทนะครับปริมาณที่เขาใส่เข้ามาก็คือ 40 ml นะครับคุณนุชาเป็นคนอินไงอินอะไรต่างๆที่ผ่านงานวิจัยสารสกัดต่างๆเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็เป็นตัวที่นุชาได้ไปดูแล้วว่าเขาเนี่ยทดสอบกันมาเป็น 10 ปีผ่านการทดสอบกับผิวคนเอเชียนะครับดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องกระจุดด่างดำรอยสิวหรือว่าผิวของเราเนี่ยมันหมองนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยในด้านของวิธีการใช้ครีมกันแดดตัวนี้นะครับก็เหมือนครีมกันแดดทั่วไปเลยนะครับคือใช้เป็นตัวสุดท้ายหลังจากที่เราลงสกินแคร์ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับแล้วก็สามารถไปออกแดดได้เลยครับตัวนี้นะครับนุชาจะให้ทุกคนดูเนื้อกันบ้างนะครับว่าเป็นเนื้อลักษณะแบบไหนอยากจะบอกว่าเป็นตัวที่ปลื้มใจมากอะเกี่ยวกับเนื้อของเขาอะเพราะว่าเวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยมันจะไม่วอกไม่ลอยนะครับนี่จะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับแต่เดี๋ยวนุชาจะทดสอบให้ทุกคนดูกับผิวหน้านี่นะจะเป็นลักษณะของเนื้อขาวๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวนุชาจะให้ทุกคนดูนะครับว่าหลังจากที่นุชาได้ทดสอบกับผิวหน้าของนุชานะครับก็คือเห็นไหมทุกคนเวลาที่เนื้อนะครับสัมผัสกับผิวหน้าของนุชาเนี่ยมันจะไม่มีความวอกความลอยก็คือมันจะไม่ขาวนะครับคือมันใช้แล้วเนี่ยจะแบตไปกับผิวแล้วก็มันจะไม่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นในขณะนี้นะครับที่นุชาได้ถ่ายคลิปตรงนี้อยู่นะครับก็นุชาได้ทาครีมกันแดดตัวนี้อยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวนุชาจะให้ทุกคนดูว่าเวลาที่เราทาไปตรง หลังมือของเรานะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นผิวหน้าของนุชาใช่ไหมครับมันอาจจะดูไม่ออกนี่ทุกคนสังเกตปะผิวยังเท่ากันใครที่กลัวว่าเฮ้ยหน้าของเราจะลอยหรือเปล่าตัวนี้ใช้แล้วผ่านไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยมันเยิ้มแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการอุดตันมาดูในด้านของข้อแตกต่างของครีมกันแดด NIVEA Luminous 630 Spot Clear Sun Protect SPF 50 PA 3+ ตัวนี้นะครับว่าแตกต่างกับครีมกันแดดตามท้องตลาดยังไงเอาจริงๆแล้วนะครับตัวนี้นุชาค่อนข้างที่จะปลื้มใจแล้วก็ชอบในสารที่เขาเนี่ยใส่เข้ามาก็คือ Luminous 630 ตัวนี้ซึ่งเป็นสารที่ Nivea เองนะครับเขาทำการวิจัยนะครับการทดสอบมา 10 กว่าปีแล้วก็ทดสอบกับผิวเอเชียจริงๆเลยนะครับพบว่าสามารถช่วยกระจัดฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆตั้งแต่ต้นตอแล้วก็สามารถช่วยป้องกันการเกิดใหม่ของฝ้าดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะครับสามารถใช้สารตัวนี้ในการดูแลปัญหาผิวได้มารีวิวสรุปผลนะครับหลังจากที่นุชาได้ทดลองใช้ครีมกันแดดของ NIVEA Luminous 630 Spot Clear Sun Protect SPF 50 PA 3+ ตัวนี้ประมาณ 1 เดือนกว่าๆนุชาเนี่ยเป็นคนที่ผิวมันมากสิวขึ้นง่ายหน้ามันเยิ้มแบบนี้เลยแล้วทีเนี้ยนุชาก็ใช้ตัวนี้ไปพบว่าไม่ทำให้เกิดสิวเพิ่มแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้ามันมากๆอ่ะสามารถใช้ได้เลยเพราะว่าเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Oil Control ก็คือสามารถควบคุมความมันได้นะครับดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องสิวขึ้นง่ายก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเยอะๆอยู่นุชายังไม่แนะนำนะครับก่อนหน้านี้นุชาอยากจะบอกว่านุชาเป็นคนหนึ่งนะที่เป็นหลุมสิวแล้วนุชาไปทำเลเซอร์รักษาหลุมสิวมาจ้าคือพอเวลาที่เราไปทำเลเซอร์มาใช่ไหมทุกคนคิดภาพออกปะมันจะเป็นรอยดำๆอ่ะตรงแก้มเยอะมากแล้วทีเนี้ยนุชาก็ใช้ครีมกันแดดตัวเนี้ยเสริมเข้าไปเป็นตัวครีมกันแดดระหว่างวันเนี่ยพบว่ามันสามารถช่วยทำให้แผลเป็นจากที่นุชาเนี่ยไปทำเลเซอร์มาจางได้เร็วขึ้นมากมันเกิดจากการที่นุชาใช้สาร Luminous 630 แน่นอนอะนุชายืนยันแล้วทีเนี้ยนุชาก็ทดสอบว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันกระจ่างใสขึ้นไหมหรือว่าทำให้ผิวหน้าของเราหมองไหมเวลาเจอแดดแรงๆก่อนหน้านี้นุชาไปเที่ยวต่างจังหวัดมาไปเจอแดดแรงๆมามันก็เอาอยู่อะซึ่งนุชาได้ไปดูว่าเฮ้ยตัว Nivea Luminous ตัวเนี้ยมันมีเซรั่มด้วยนะก็สามารถใช้เสริมกันได้เลยก็จะสามารถช่วยทำให้ส่งเสริมประสิทธิภาพในการรักษาฝ้านะครับตั้งแต่ต้นตอแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆสามารถช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่เคยทดลองใช้นะครับสามารถไปหาซื้อครีมกันแดด NIVEA Luminous 630 Spot Clear Sun Protect SPF 50 PA 3+ ตัวเนี้ยที่ร้านขายยาทั่วไปวัตสันนะครับหรือว่าใครไม่สะดวกก็สามารถหาซื้อได้ตามวัตสันออนไลน์ได้เลยครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย